กรมการพัฒนาชุมชน ภายใต้การบริหารงานของนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมอบหมายให้สถาบันการพัฒนาชุมชนดำเนินการฝึกอบรมข้าราชการใหม่ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ให้สามารถทำงานในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนากร ในการเป็นนักขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง คุณภาพชีวิตของประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมตามกระบวนการพัฒนาชุมชน ในไตรมาสที่ 4 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สถาบันการพัฒนาชุมชนดำเนินการฝึกอบรมพัฒนากรจำนวน 2 รุ่นคือ พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 123 ดำเนินการระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึงวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2566 จำนวน 165 คน และรุ่นที่ 124 ระหว่างวันที่ 3 สิงหาคม ถึงวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 จำนวน 65 คน รวมทั้งสิ้น 230 คน การฝึกอบรมแบ่งเป็น 3 ภาคการเรียนรู้ ได้แก่ ภาควิชาการ 17 วัน ภาคสนาม 17 วัน และภาคสรุป 6 วัน รวมทั้งสิ้น 40 วัน ดำเนินการฝึกอบรมภาควิชาการ และภาคสรุป ณ วิทยาลัยการพัฒนาชุมชน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และฝึกปฏิบัติภาคสนาม ณ จังหวัดต้นสังกัด โดยใช้กลยุทธ์คูซ่า มามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาข้าราชการใหม่ในตำแหน่งพัฒนากรคือ knowledge องค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐภาคเอกชน ร่วมสร้างการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมายอย่างสุดความสามารถภายใต้บรรยากาศ และกิจกรรมการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ skill ทักษะที่จำเป็นต่อการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง Attitude ทัศนคติแบบนักพัฒนาที่สอดแทรกการปรับทัศนคติ ภายใต้กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนักพัฒนา ตลอดระยะเวลา 40 วันของการฝึกอบรม ส่งผลให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ถูกบ่มเพาะให้เป็นนักออกแบบงาน ที่สามารถออกแบบงานพัฒนาชุมชนตามสาขาวิชาชีพ เป็นนักสื่อสารที่สามารถจัดทำข้อมูลข่าวสาร งานพัฒนาชุมชนในรูปแบบวันเพจ เพื่อสื่อสารภาพลักษณ์องค์กรได้ เป็นนักจับประเด็น ผ่านเครื่องมือส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ทำให้นักศึกษาพัฒนากรสามารถเป็นนักประสานความร่วมมือ ที่ประสานความร่วมมือการทำงานร่วมกันผ่านเครือข่ายการทำงานในอนาคต ทุกช่วงเวลาในการฝึกอบรม ได้ถูกสั่งสมเป็นประสบการณ์ ผ่านการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นักพัฒนาจนเป็นต้นกล้า พร้อมจะเจริญเติบโตในพื้นที่ต่างๆ ในบทบาททัพหน้าของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างความเจริญงอกงามให้กับหมู่บ้านชุมชน ในบทบาทของพัฒนากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักพัฒนาที่สร้างศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนในนามกรมการพัฒนาชุมชนได้อย่างภาคภูมิ ตรงต่อเวลา รักษาวินัย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ช่วยตนเอง